เอเย่นบุคคลผู้ทำงานเป็นตัวแทนของนักเตะ หลายครั้งพวกเขารับบทผู้ร้ายในสายตาแฟนบอล เป็นคนที่สโมสรฟุตบอลไม่ค่อยชอบหน้า แต่พวกเขาไม่แคร์ครับ เพราะเป้าหมายคือผลประโยชน์สูงสุดของนักเตะ หนึ่งในนั้นคือเคีย ชูรับเชียน บุคคลผู้สร้างตำนานในอดีต ปัจจุบันเขาเงียบหายไปไหน และยังทำอะไรอยู่ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ตำนานเอเย่นแมวเก้าชีวิต เคีย ชูรับเชียน ฟุตบอลยุคตั้งแต่ช่วงปี สองพัน เป็นต้นมาครับ คนรับบทเอเย่นนักเตะเนี่ยมีบทบาทขึ้นอย่างมาก นักฟุตบอลสนใจเรื่องผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับมากขึ้น มันทำให้พวกเขาคิดจะจ้างตัวแทนมาดูแล มาทำงานแทนพวกเขา เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้สนใจและโฟกัสแต่กับเรื่องในสนามอย่างเดียว เรื่องสัญญา เรื่องย้ายทีมก็ปล่อยให้เอเย่นคุยแทนไป แต่บรรดาเอเย่นกลับไม่ค่อยถูกกับผู้จัดการทีมหรือสโมสรเท่าไหร่ จากการที่ภาพลักษณ์มันกลายเป็นคู่ค้าทางธุรกิจ เอเย่นจะเรียกผลประโยชน์สูงสุดให้กับนักเตะของตัวเอง มากกว่าจะมองถึงแฟนบอลหรือสภาพของสโมสรเป็นหลักทำให้พวกเขาครับเหมือนกับเป็นผู้ร้าย เพียงแต่ในมุมมองของนักเตะเอเย่นคือผู้ดูแลผลประโยชน์อย่างที่พวกเขาจะขาดไม่ได้ทุกวันนี้ครับหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อเอเย่นดังๆมาบ้าง จอร์จเมนเดสที่ตอนนี้น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของโลกที่เคยดูแลคริสเตียโนโรนัลโดมาอย่างยาวนาน ตอนนี้เขาเป็นผู้ดูแลนักเตะและกุนซือที่เป็นคนโปรตุเกสมากมายครับ หรืออาจจะเคยได้ยินชื่อของมิโนไลออล่าที่ปัจจุบันเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว เขาเคยเป็นผู้ดูแลของเออร์ลิงฮาแลนด์ พอล ป็อกบา รวมถึงสลาตันอิบราฮิโมวิชต่อให้เสียไปแล้ว แต่ชื่อของเขาก็ยังยืนยงในวงการถึงตอนนี้แต่ถ้าย้อนกลับไปในก่อนที่บุคคลเหล่านี้ครับจะมีชื่อเสียงขึ้นมา คนที่แฟนบอลยุค สองพัน จะได้ยินชื่อกันมากที่สุด น่าจะเป็นเคียชูรับเชียน ชายผู้ทำให้งานของการเป็นตัวแทนนักเตะโด่งดัง เป็นที่สนใจขึ้นมา ชายผู้เอานักเตะดาวรุ่งชื่อดังก้องโลกในยุคนั้น อย่างคาร์ลอสเตเบสและฮาเวียร์มัสเคลาโนมาเล่นใน premier league แต่ไม่ได้ไปเล่นกับทีมใหญ่ แต่ไปอยู่กับเวสต์แฮมที่เป็นทีมกลางๆเท่านั้น มันเป็นแบบนั้นได้ยังไงล่ะ เคียชูรับเชียนครับเกิดที่เตหะรานในประเทศอิหร่านครับแต่ถือสัญชาติสหราชอาณาจักรและแคนาดา เขาเป็นคนที่ชื่นชอบฟุตบอลและเชียร์อาร์เซนอลมาตั้งแต่เด็กนั่นคือเหตุผลที่เขาอยากลงทุนในวงการฟุตบอลและ premier league เขาเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วครับ ครอบครัวก็ค่อนข้างร่ำรวย พ่อของเขาโมฮัมเหม็ดชูรับเชียน เคยเป็นผู้บริหารบริษัทผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง แต่ก็อพยพจากอิหร่านมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หลังจากการล่มสลายของระบอบกษัตริย์ พวกเขาย้ายมาอยู่ในสหราชอาณาจักรก่อนจะย้ายไปแคนาดา จากนั้นก็กลับมาสหราชอาณาจักรอีกครั้งครับ ตอนเคียอายุได้ สิบหก ปี จุดเริ่มต้นเรื่องฟุตบอลของเขาครับคือการลงทุนในปี สองพันสี่ เขาก่อตั้ง Media Sport Investment และเข้าลงทุนด้วยการเป็นหุ้นส่วนกับสโมสรตำนานของบราซิลอย่างโครินเทียน ตอนแรกครับก็อยากทำธุรกิจกับอาร์เซนอลทีมรักของเขานั่นแหละครับ แต่มันใช้เงินทุนที่สูงเกินไป เขาเซ็นสัญญากับโครินเทียนเป็นเวลา สิบ ปี พร้อมกับเอาเงินมาลง สามสิบห้า ล้านเหรียญ ซึ่งเป็นการปลดหนี้ให้ทีมด้วย เพื่อแลกกับกำไรในอนาคต ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้เขาเข้ามาบริหารและวางแนวทางสโมสรด้วยตัวเอง ซึ่งก็นับว่ามีฝีมือเหมือนกันครับ เพราะแค่ปีแรกก็ทำกำไรให้ทีมเพิ่มขึ้นได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นครับ เอ็ม เอส ไอ ก็ลงทุนด้วยการซื้อนักเตะดีๆมาร่วมทีม โดยที่หวังทำกำไรต่อ สอง คนในจำนวนนั้นคือฮาเวียร์มัสเคลาโนและคาร์ลอสเตเบส ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยกำลังเป็นดาวรุ่งที่โลกจับตามอง เป็นนักเตะที่ติดทีมชาติชุดใหญ่แล้ว เป็นทีมชุดรองแชมป์โคปาอเมริกาในปี สองพันสี่ รวมถึงคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปีเดียวกัน มันเกิดขึ้นได้ด้วยปัจจัยหลายอย่างครับ หนึ่งในนั้นก็คือปีนี่ซาฮาวี นายหน้าชาวอิหร่านเขาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญโดยการเป็นหนึ่งในทีมงานของ เอ็ม เอส ไอ หนึ่งในสิ่งที่เขาเคยทำคือการมีบทบาทอย่างยิ่งในการเข้าเทคโอเวอร์เชลซีของโรมันอับราโมวิชในปี สองพันหก ครับชูรับเชียนก้าวลงจากตำแหน่งประธานของ เอ็ม เอส ไอ แบบงงๆพร้อมกับหอบเอาสองนักเตะคนดังของโครินเทียนอย่างเตเบสและมัสเคลาโนหิ้วสัมภาระไปซบเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมที่ไม่มีใครคาดคิดว่าสุดยอดดาวรุ่งสองคนนี้จะย้ายไปโดยที่ก่อนสองคนนี้จะย้ายมาครับชูรับเชียนเคยยื่นข้อเสนอซื้อทีมเวสต์แฮมมาก่อนด้วยความคิดจะทำโมเดลคล้ายๆกับโครินเทียนเพียงแต่ไม่สำเร็จเพราะคุยกันไม่ลงตัว จุดประสงค์ที่เขาพานักเตะดังสองคนนี้มาอยู่กับทีมไม่ใหญ่อย่างขุนค้อนก็ต้องการทำกำไรต่อ เขาเชื่อว่ายังไงสองคนนี้จะทำผลงานได้ดี แล้วมันก็ต้องดึงดูดสายตาทีมใหญ่ ถึงตรงนั้นก็จะโขกราคาเพิ่มได้อีกมาก โดยเรื่องนี้ครับมันมีเงื่อนงำซ่อนเงื่อนกันมากขึ้น เมื่อความจริงแล้วเนี่ยเตเบสไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของเวสต์แฮมแม้ว่าจะย้ายทีมมา แต่เขาเป็นเอกสิทธิ์ของ เอ็ม เอส ไอ ซึ่งเวสต์แฮมเองก็โอเคครับกับการได้นักเตะชั้นดีขนาดนี้มาเล่นให้ แม้ว่าจะรู้ดีว่าพวกเขาจะไม่ได้เงินหากนักเตะย้ายทีมก็ตาม ขณะที่มัสเคลาโนก็เป็นสิทธิ์ของอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งชูรับเชียนก็เป็นตัวแทนเหมือนกัน อีกหนึ่งจิ๊กซอว์ครับที่ผลักดันดีลเหล่านี้คือปินนี่ซาฮาวีคนเดิม การที่นักเตะเป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลที่ สาม แบบนี้เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนครับ และเหมือนกับว่ามันเป็นช่องว่างที่ว่า premier league ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่มันเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นโต้เถียงกันอย่างมากในเวลานั้น ถึงความมีอิทธิพลต่อทีม เตเบสและมัสเคลาโนที่ไม่ควรจะได้สิทธิ์ลงเล่น มันกลายเป็นปัญหาขึ้นมาครับเมื่อทั้งคู่สามารถช่วยให้เวสต์แฮมรอดตกชั้นได้แบบหวุดหวิดมันทำให้ทีมที่อันดับเป็นรองเหมือนตกชั้นแทนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดร้องต่อศาลครับจึงทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ premier league จะไม่อนุมัติสัญญา แต่สุดท้ายครับเรื่องก็ไม่ไปไกลครับมันจบลงที่เวสต์แฮมกับเชฟฟิลด์ต้องตกลงยอมความกันนอกรอบ โดยที่เวสต์แฮมครับจะจ่ายเงินถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ผ่อนจ่าย ห้า ปี ฤดูกาลต่อมาครับเตเบสก็ย้ายไปแมนยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว สอง ปี แต่กว่าจะได้ย้ายกันก็เป็นปัญหาครับเพราะสุดท้ายแล้วใครกันแน่ควรมีสิทธิ์ในตัวนักเตะ premier league ยืนยันว่าสโมสรควรเป็นคู่เจรจาโดยตรง และได้ค่าธรรมเนียมเมื่อมีการย้ายทีม แต่ชูรบเชียนยืนยันว่านักเตะเป็นสิทธิ์ของ เอ็ม เอส ไอ นะและเรื่องนี้เวสต์แฮมก็ยินยอมแล้วตอนที่นักเตะเนี่ยย้ายมา มันก็เลยทำให้เรื่องครับต้องไปถึงฟีฟ่าและฟีฟ่าก็ส่งต่อไปยังศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลก ซึ่งศาลตัดสินว่าเวสต์แฮมต้องยอมปล่อยนักเตะตามที่มีสัญญากันไว้ ขณะที่แมนยูไนเต็ดแก้ปัญหาความวุ่นวายด้วยการจ่ายค่าเช่า สิทธิทางการตลาดของเตเบสที่ เอ็ม เอส ไอ ถือครอง เอามาถือไว้เองตลอดระยะเวลาสัญญา พร้อมกับมีข้อตกลงพิเศษในการซื้อสิทธิ์ขาดเป็นทีมแรกหลังหมดเวลายืมตัว เตเบสครับกลายเป็นนักเตะที่มีแฟนบอลปีศาจแดงเนี่ยรักมากๆ เขาเข้าขากับเวย์น รูนี่และคริสเตียโนโรนัลโดได้เป็นอย่างดี พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในปี สองพันแปด ด้วย แต่หลังจากอยู่คบกับทีม สอง ปีในปี สองพันเก้า แมนยูไนเต็ดกลับไม่ยอมซื้อขาดเตเบสซะอย่างนั้น เพราะพวกเขามองว่าค่าตัวเนี่ยที่ตกลงกับ เอ็ม เอส ไอ นั้นสูงเกินไป ชูรับเชียนจึงแก้เพจเซอร์เล็กด้วยการให้เตเบสย้ายไปอยู่กับคู่แข่งอย่างแมนซิตี้ซะเลย ซิตี้จบปัญหาทุกอย่างด้วยการซื้อสิทธิ์ขาดเตเบสมาจาก เอ็ม เอส ไอ ค่าตัวที่สื่อรายงานอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ แต่ชูรับเชียนและแมนซิตี้บอกว่าไม่จริง นั่นทำให้การย้ายทีมข้ามฝั่งเมืองของเตเบสกลายเป็นตำนานความชิงชัง ซึ่งหากมีโอกาสเราจะเอาเรื่องนี้มาเล่าในโอกาสต่อไปครับ กลับมาที่เรื่องของเตเบสครับ ตอนนี้เขาเป็นกรรมสิทธิ์ของซิตี้แล้ว แต่ชูรับเชียนก็ยังเป็นตัวแทนของเตเบสในฐานะเอเย่นต์อยู่ดี เขาพาเตเบสย้ายทีมอีกหลายครั้งครับ โดยเฉพาะครั้งที่ย้ายไปจีนในปี สองพัน พันสิบหก ครั้งนั้นเนี่ยมีรายงานว่าเตเบสได้ค่าจ้าง สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญต่อปี และแน่นอนชูรับเชียนก็ได้ส่วนแบ่งอื้อซ่าจากรายได้ของเตเบสด้วย ทีนี้ย้อนกลับมาที่เรื่องเวสต์แฮมครับหลังจากที่เตเบสเนี่ยออกไปแล้วชูรับเชียนก็มีปัญหากับเวสต์แฮมด้วยครับเรื่องก็คือการจ่ายเงินเรื่องค่าใช้จ่ายของเตเบสนี่แหละทั้งค่าดำเนินการทั้งค่าลงทะเบียนเวสต์แฮมก็ต้องการส่วนแบ่งบ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จบลงที่การยอมความนอกศาลครับเวสต์แฮมต้องจ้างชูรับเชียนเข้ามาเป็นที่ปรึกษาของทีมขณะที่หลังจากปี สองพันเก้า ครับเตเบสสิ้นสุดการเป็นสิทธิ์ของ เอ็ม เอส ไอ premier league เนี่ยก็เลยรีบออกกฎดักทางไม่ให้นักเตะเป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลที่สามเกิดขึ้นอีกไม่ใช่แค่การเป็นตัวแทนของเตเบสและมาสเคราโนเท่านั้นครับแต่ชูรับเชียนยังเป็นตัวแทนของนักเตะอีกมากมายหลายคนพอมีประเด็นขัดแย้งเรื่องกรรมสิทธิ์นักเตะเขาก็ไม่ทำแบบนั้นเลยครับและหันมาเป็นเอเย่นนักเตะแบบเต็มตัวและมองที่ผลประโยชน์เป็นหลักตอนปี สองพันแปด ครับเขาสร้างดีลบรรลือโลกด้วยการพาโรบินโญ่หนึ่งในดาวรุ่งชื่อดังของโลกจากเรอัลมาดริดย้ายมาแมนซิตี้ด้วยค่าตัวมหาศาล สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ที่ถือว่าสูงแล้วในตอนนั้นในปี สองพันสิบ เขาพาลามิเลสจากเบนฟิก้ามาอยู่กับเชลซีค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านยูโรหลังจากอิ่มความสำเร็จกับเชลซีครับเขาก็ย้ายไปจีนเล่นอยู่กับเจียงซูค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เรียกว่าชูรับเชียนเนี่ยรับเงินกันอิ่มๆในปี สองพันสิบเอ็ด ครับดาวิดลุยย้ายจากเบนฟิก้าไปเชลซีจากนั้นก็ย้ายทีมอีกหลายครั้งครับย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วกลับมาเชลซีอีกค่าตัวรวมๆสูงถึง เก้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ปี สองพันสิบสาม ครับพามาควินยอสจากโรม่าย้ายไปปารีสค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ปี สองพันสิบสาม ครับพาเวเลียนจากอันจิมาคัสคาร่ามาอยู่กับเชลซีค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ปี สองพันสิบหก ครับพาอเล็กเตเชล่าจากชักต้าไปอยู่กับเจียงซูสู้หนิงฟันค่าตัวไป สามสิบแปด ล้านปอนด์ปี สองพันสิบหก ครับพาเจ้ามาริโอจากสปอร์ติ้งลิสบอนย้ายไปอินเตอร์ค่าตัว สามสิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์ปี สองพันสิบเจ็ด พาติเอมูเอบากายโยโก้ครับจากโมนาโกไปเชลซีค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์และหนึ่งในดีลที่ใหญ่มากๆของชูรับเชียนครับคือการพาออสการ์ไปจีนตอนนั้นปี สองพันสิบเจ็ด ออสการ์กำลังไปได้ดีกับเชลซีเป็นนักเตะที่แฟนบอลชอบมากเล่นได้สนุกเป็นกลางรุกที่ทำเกมได้สวยงามเป็นบราซิเลียนที่เล่นใน premier league ได้ดีครับเขากำลังมีอนาคตที่ดีมีทีมใหญ่ในยุโรปให้ความสนใจอายุก็เพิ่งจะ ยี่สิบ กลางๆมันไม่ใช่ช่วงอายุที่จะย้ายไปเล่นในลีกห่างไกลอย่างจีนครับเพราะเขากำลังจะคว้าแชมป์เพื่อเป็นเกียรติยศให้กับตัวเองได้อีกมากแน่ๆแต่สุดท้ายครับเขาก็ย้ายไปจีนกับเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์แน่นอนว่าเชลซีก็ได้รับเงินมากมายชูรับเชียนก็ได้ส่วนแบ่งแบบจุกๆด้วยพร้อมคำคอรหาว่าออสการ์เห็นแก่เงินถึงย้ายไปจีนตั้งแต่อายุน้อยแต่สุดท้ายครับมันก็เป็นทางเลือกของเขาและเขาก็มีความสุขดีที่นั่นในปี สองพันสิบแปด ครับก็มีอีกหนึ่งดีลครับที่ชูรับเชียนเป็นคนจัดการให้เกิดขึ้นหนึ่งในดีลที่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ค่อยถูกใจนักนั่นคือดีลคูตินโญ่ย้ายไปบาร์เซโลนาตอนนั้นเนี่ยคูตี้เป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลครับทั้งสื่อและแฟนบอลหรือผู้จัดการทีมก็บอกชัดเจนว่าถ้าเขาอยู่กับทีมเนี่ยเขาจะเป็นแกนหลักจะเป็นตำนานของสโมสรแต่เขาก็ตัดสินใจย้ายทีมย้ายในตอนที่ฟอร์มของเขากับหงแดงเนี่ยกำลังพีคขั้นสุดมีหลายกระแสที่มองว่าการตัดสินใจของคูตี้นี้มีชูรับเชียนเป็นคนเป่าหูแล้วมันก็เกิดขึ้นแต่ข้อดีก็คือลิเวอร์พูลได้ค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อที่ หนึ่งร้อย อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่การย้ายครั้งนี้มันก็ไม่ได้เป็นดังหวังครับคูตินโญ่ย้ายไปเล่นกับทีมในฝันแต่เขากลับไม่สามารถดึงฟอร์มตัวเองสมัยเล่นในกับลิเวอร์พูลออกมาได้เลยสุดท้ายเขาก็กลายเป็นดาวที่ค่อยๆดับแสงในตัวเองลงขณะเดียวกันครับชูรับเชียนก็เคยโดนออกหมายจับครับซึ่งมันเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด หลังจากที่เขาพาเตเบสและมัสเคลาโนออกจากโครินเทียนแล้วย้อนกลับไปสมัยที่ทำทีมโครินเทียนเนี่ยมีหลายฝ่ายมองว่าแหล่งที่มาเงินทุนของเขาเนี่ยไม่ชัดเจนโดยเฉพาะเงินจากกลุ่มผู้ร่วมลงทุนที่เป็นนักธุรกิจจากทั่วโลกทำให้ผู้พิพากษาในบราซิลออกหมายจับชูรับเชียนและผู้ร่วมก่อตั้ง เอ็ม เอส ไอ ข้อหาฟอกเงินซึ่งมันก็กลายเป็นเรื่องฟ้องร้องกันไปกันมาระหว่างกลุ่มของชูรับเชียนและผู้พิพากษาคนนั้นครับจนสุดท้ายครับโครินเทียนก็เลยแยกทางกับ เอ็ม เอส ไอ ในที่สุดชูรับเชียนครับสร้างความปั่นป่วนไปทั้งโลกฟุตบอลในตอนนั้นทำให้ premier league ต้องออกกฎใหม่เพื่อปกป้องการกระทำลักษณะนี้ของเขาครับเป็นเอเย่นให้กับนักเตะดังพานักเตะหลายคนไปบุกตลาดจีนสร้างดีลที่น่าสนใจมากมายแต่เขาก็ค่อยๆหายหน้าไปจากวงการจนถึงตอนนี้ครับเขาอาจจะมีนักเตะดังอยู่ในมือไม่มากเข้ามาก่อนคนที่เลเวลที่สุดน่าจะเป็นโจชัวเซิร์กซี่ของแมนยูไนเต็ดท่ามกลางสถานการณ์ที่แมนยูไนเต็ดเสริมทัพได้จำกัดเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ชูรับเชียนก็สามารถพานักเตะในสังกัดสอดแทรกเข้ามาเป็นดีลให้กับปีศาจแดงได้เขาสามารถผลักดันนักเตะของตัวเองที่ดูจะไม่ได้โปรไฟล์สูงให้ไปอยู่ในทีมใหญ่ได้โดยฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเขาที่โบโลญญาทำให้ทีมใหญ่หลายทีมในอิตาลีเนี่ยให้ความสนใจเอซีมิลานยูเวนตุสต่างก็ต้องการเซิร์กซี่เข้ามาอยู่ในสังกัดโดยวิธีการเล่นของเขาในฐานะกองหน้ามันค่อนข้างแตกต่างจากกองหน้าทั่วไปจุดแข็งของเขาอาจจะไม่ใช่การเข้าทำแต่ก็พอคาดหวังได้จาก สิบเอ็ด ประตูที่โบโลญญาแต่ที่เขาทำได้ดีคือการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมการถอยลงมาเชื่อมเกมสามารถเพิ่มมิติการโจมตีให้กับทีมได้แถมยังมีสรีระที่ดีในฐานะกองหน้าด้วยตัวสูงใหญ่ร่างกายแข็งแรงแต่ก็มีความเร็วและคล่องตัวนั่นก็เลยทำให้แดนเอ็ดเวิร์ดครับเดินเกมเร็วเข้ามาเจรจากับชูรเชียนด้วยตัวเองด้วยข้อมูลของเซิร์กซี่ครับทำให้เขาเป็นนักเตะในเรดาร์ของเอสเวิร์ดอยู่แล้วครับซึ่งความเก่งของชูรเชียนคือเขาพยายามเสนอนักเตะให้ทีมอื่นโดยเฉพาะทีมรักของเขาอย่างอาร์เซนอลที่กำลังต้องการกองหน้าโดยการใช้ความสนิทสนมกับเอดูผู้อำนวยการกีฬาของทีมพร้อมกับใช้เส้นสายด้านสื่อที่ตัวเองมีปั่นข่าวให้หลายทีมสนใจมากขึ้นเพื่อเป็นการบีบให้แมนยูไนเต็ดที่สนใจต้องยิ่งเร่งมือมากขึ้นครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเซิร์กซี่เนี่ยทุกวันนี้ยังปรับตัวกับแมนยูไม่ได้เลยสิ่งที่เขาเคยทำได้กับโบโลญญามันไม่เกิดขึ้นที่ยูไนเต็ดการเล่นของเขาดูช้าไปหมดขาดความมั่นใจยิ่งทีมผลงานไม่ดีผลงานส่วนตัวก็ยิ่งไม่ดีไปด้วยตอนที่เขาโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกในเกมกับนิวคาสเซิลสีหน้าของเซิร์กซี่เสียความมั่นใจไปอย่างชัดเจนครับทำให้ตอนนี้มีข่าวย้ายทีมของเขาสะพัดมากขึ้นโดยมียูเวนตุสเป็นเป้าหมายไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันน่าจะเป็นการเดินหมากของชูรับเชียนอีกแน่นอนตอนที่แมนยูไนเต็ดเคยทำการค้ากับชูรับเชียนครับตอนซื้อเตเบสเมื่อปี สองพันเก้า มันเป็นบทเรียนของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและบอร์ดบริหารทีมชุดนั้นไปแล้วว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไว้ใจไม่ได้การทำการค้ากับเอเย่นแบบนี้ไม่ควรทำอีกถ้าเซอร์อเล็กยังเป็นผู้จัดการทีมเขาจะไม่มีทางซื้อตัวเซิร์กซี่แน่ๆเพราะไม่อยากจะทำการค้ากับชูรับเชียนอีกจากที่เคยมีบทเรียนมาแล้วแต่ก็นี่แหละครับคือตัวของชูรับเชียนเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อการค้าเขามองทุกอย่างเป็นธุรกิจเดินหมากตามที่ตัวเองมองว่าดีมองว่าฝ่ายของตัวเองเนี่ยจะได้ผลประโยชน์มากที่สุดสุดท้ายครับต่อให้เขาจะดูเงียบๆแต่เขาก็ยังอยู่ยงคงกระพันในวงการเป็นเหมือนแมวเก้าชีวิตที่ฆ่ายังไงก็ไม่ตายใครจะเกลียดขี้หน้ายังไงเขาก็ยังอยู่แบบเย้ยฟ้าท้าดินไม่เกรงกลัว รับทรัพย์และทำผลประโยชน์สูงสุดให้กับนักเตะที่เป็นลูกค้าของตัวเองเท่านั้น ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ